ได้มาที่ฐานภาวนาสัมมันติในกินที่เสียงสารเสียงจัดทุกคนเออในกุศลชั่วเพียงเพียงกันสักคำเลยตาน้อ
สาธุสาธุสาธุ
กุศลมิตรในไว้
กุศลมี ในมีอย่างมีน้ำเฮาคาเสียดากาไรสร้างปรามีมาไรแสนกำพาตั้งเสียงสร้างลงไม้เทียมพี่เทียมสางเทียมซาเทียมคนวิญญาสัต ในสัจจวารานันตสัจจวารา แคนโตมุมจมจงสาธุอนุโมทนาในฮักกุศลปานีเพ่งเพ่งกเส สกรรมด้วยตาโนสาธุสา สาธุ วิวาเมียภาวนาเมียเอาเจ้าข้าตาเสียงตั้งโลอย่าโตงโตอาย โพนิมอำลายสัตวายิมอำลายย้อนผากฟังไว้ในมโหใจเอาขาโดดเต้าวาเทียเสือ อมตะนิพพานาติกาเยสกรรมโดยตาโนสาธุสาธุสาธุ